สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มาเบิ่งลูกชาย ทำท่าสินอนบ่ กินนมก่อนครับ ให้ผมกินนมก่อนเด้อ ให้ผมมีแฮงก่อน อืม นอนกะนอน สิกินกะกินครับผม เข้าเต้า เข้าเต้า เต้าก่อนเอิ้น ให้กินแน่ครับผม ให้ผมกินนมแน่แม่ กินนอน กินนมแล้ว สินอนบ่ นอนเอาแฮงก่อนเนาะ อย่าดิ้นแม่อย่าดิ้น อีแม่อย่าดิ้นนั่น อืม กินได้บ่นม กินได้อยู่เนาะ คันกินบ่ได้บ่ออกไปดอก อืม บ่นอน อืม มิ่ง เอามิ่ง มิ่ง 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 เอาคุณแม่ คุณแม่ เอา เออ โอ้ กินอ้อยกรอบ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  อืม ตากะสิบ่ขึ้น โชว์กันครับ โชว์ นั่นล่ะ เห็นบ่ กิน เอิ้น กินก่อน กินโลด กินแล้วก็คายออก บ่ปอกให้ปอกเองก็ได้ <laughs> ปอกเองก็ได้หั้นน่ะ พู้นคายอั่น ยำเอาหวาน น้ำหวานแล้วก็คายออก โอ้ กัดดังกรอบกรอบเลย หวานบ่ แซ่บบ่ อร่อยบ่ครับ ปับปับปับ หูน้อยน้อย วีวืบวีวืบพู้น ขาครับ ขา ขาผมครับ ขาพะโล้ครับ ขาบ่ค่อยใหญ่ดอก พะโล้น้อย เอาลองเบิ่งคันขาพะโล้น้อย อืม อืม ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง เออ กัดเบิ่ง พู้นแม่เพิ่นก็แซ่บคือกัน แซ่บแซ่บแม่เพิ่น นั่น ทางนี้ก็หักคือกัน พู้น อืม <chuckles> อืม อืม อะกินลูกกิน เอิ้น กิน เออ แม่ก็เสียงดังหังป๊อกป๊อกป๊อก <chuckles> หลับตาพร้อม บุยบุยหลับตามุยมุยเลยเพิ่น อืม เด้อ บักอย่างแซ่บเลยแม่แม่เพิ่นว่า อร่อยครับ แม่แม่สิกินนำผมบ่พู้น แม่เพิ่นก็พอแม่เพิ่นพู้น ปึ๊บปึ๊บ ทางนี้ก็ปึ๊บปึ๊บพู้น <chuckles> เอาไปลูกไป เอากินนำแหน่ ให้กินนำแหน่แม่ อืม พู้น เอาแล้ว ซาวหาหยังล่ะคุณแม่ อืม ลูกชายหักต่อ แดดแห้งมื้อนี้ อืม เบิ่งท่ากินเพิ่น อืม หักลำอ้อยอยู่ปอกปอกปอกอยู่ โอ้แม่เพิ่น อื้อ <laughs> นั่น โอ้ย หักง่าย อืม เอาบ่ทันแม่อีกแล้ว อืม ให้ผมกินน้ำแน่ โอ้ ชึบ ชึบ เออ อย่างแซ่บเลย อร่อยครับ อร่อยคุณ กินเบิ่งลูก กินเบิ่ง พู้น คายอันเปลือกอ้อย ลำอ้อยออก เอากินตั้งแต่น้ำหวาน เอ้ย เสียงหักแหม เสียงหักอย่างคักเลยเนาะ เอายำลูกยำยำยำ อืม มันตาก็สิบ่ขึ้น ต้องนอนดอกค่ำแล้ว มาเบิ่งผมกินอยู่นี่ล่ะ กินอ้อยครับ กินอ้อย แม่แม่กินน้ำผมบ่ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของผมนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ แม่แม่ รอชมคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับ คลิปนี้สวัสดีค่ะ